จนมีคนนำความไปกราบบังคมทูล สมเด็จพระอัครมเหสีจึงรับสั่งให้นำบัวผันมาเข้าเฝ้า และทรงเมตตารับเลี้ยงไว้ใกล้ชิด จนในที่สุดก็ได้นำตัวบัวผันไปถวายต่อพระราชสามี คือสมเด็จพระชัยราชา และการเดินทางเข้าถวายตัวในครั้งนี้ จินดาจะต้องเผชิญหน้ากับพระสนมเอกต่างเมืองอีกสามคน ซึ่งพระชัยราชานั้นได้พระสนมเอกทั้งสี่ทิศที่ต่างมาจากสี่ราชวงศ์อันได้แก่ หนึ่ง ละออคำ เป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ จากราชวงศ์พระร่วง ประจำทิศเหนือ สอง ตันหยง ท้าวอินทรเทวี จากราชวงศ์ศรีธรรมาโศกราช ประจำทิศใต้ สาม จินดา ท้าวศรีสุดาจันทร์ จากราชวงศ์ละโว ประจำทิศตะวันออก และ สี่ จิตราวดี ท้าวอินทรสุเรนทร จากราชวงศ์สุพรรณภูมิ ประจำทิศตะวันตก ซึ่งแต่ละคน